มาต่อกันเรื่องนี้ดีกว่านะคะเรียกว่ากรี๊ดกร๊าดสุดๆค่ะ grand opening เปิดตัวกันแบบที่ญี่ปุ่น เรียกว่าไม่หนาวแล้วคุณผู้ชม เพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็คุณอั้มพัชราภา and the gang แล้วก็พี่พก
คือไปกันเยอะก็จริงแต่ดิฉันไม่โฟกัสใครเลยนอกจากคุณอั้มแล้วก็ไฮโซโพกค่ะ
ไปด้วยกันนะคะ อยากบอก ถูกต้องนะคะ หวานแค่ไหนดูได้จาก IG Story ของไฮโซพกพรประภานะคะหนึ่งในผู้ร่วมทริปค่ะนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูรูปมือ ไหนจะรูปจับมือนี่นะคะ ก็ไม่ต้องบอกว่าเป็นรูปใครนะคะ
หมายถึงจะโชว์ว่าไปทำเล็บที่ไหนมาอย่างนี้เหรอ
ญี่ปุ่นไม่ต้องทำเล็บนะคะกำมือกันขนาดนั้นค่ะที่สำคัญมันมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวให้ได้ดูนะคะสรรพนามที่ฝ่ายชายเรียกค่ะ
<laughs> ค่ะ จ้า
ที่รักรีบไปไหนเอาไปฟังมีนัดก็ไก่ทอด
เออฟังฟังฟัง
ไปฟังก่อนเธอมันฟินมากไปฟังคุณพกเรียกคุณอั้มเลยค่ะ
รักรีบไปไหน รีบไปไหน บอกมาซะดีๆรีบไปไหน นัดกับใคร ไก่ทอดใช่ไหม <laughs>
พี่แจ๊คเอาจริงปะถ้าไม่ใช่ที่รักก็ไม่ต้องหันสิ
เขินแทน นะคะ
นี่เขาเรียกที่รักพี่อั้มก็หันนะ
ก็นั่นแหละอยากจะบอกอย่างที่บอกนะคะสงสัยเรียกชื่ออั้มไม่ถนัดนะคะเลยเปลี่ยนเป็นที่รักซะเลยค่ะได้ยินชัดๆแบบนี้ก็ไม่ต้องถามนะคะส่วนซุปเปอร์สตาร์สาวของเราก็หวานไม่ใช่ย่อยค่ะเห็นที่แขนไหมคะอัปเดตล่าสุดนะคะก็
ใช่ Broken arm ค่ะ
คุณพกประสบอุบัติเหตุนะคะระหว่างเล่นสกีเนี่ยแหละค่ะก็นี่มีคลิปเหมือนกันเขาก็แซวกันหยอกเอิญบ้างนะคะซึ่งก็ถามคุณอั้มถามว่าคุณพกเป็นไรคุณพกบอกอายเขานะคะหยอกกันน่ารักน่าชังสุดๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีหวังรอบนี้แม่อั้มของเรานะคะต้องเอาฉายาแซ่บบนคานผ่านหลักสี่มาคืนพวกนักข่าวอย่างดิฉันแล้วล่ะค่ะผู้ชม่ค่ะ
ใช แล้วคือแคปชั่นของคุณพกนี่นะคะเขาก็โพสต์เอาไว้ด้วยบอกว่าการที่แขนหักครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่สุดเลยเพราะมีพยาบาลสาวๆสวยๆเนี่ยดูแลเขาอยู่นะคะ
ค่ะ โอ้ย ค่ะ นะคะแต่ต้องเล่าให้ฟังก่อนคุณพกเนี่ยอายุ33นะคะคุณอั้มพัชราภา40นะคะ
ค่ะ แล้วยังไง
อ๋อคือคุณพกอาจจะหน้าไปก่อนคุณอ้ำหลายคนแต่ว่าเขาก็เหมาะสมกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ยแรง ค่ะ เหมาะสมเหมาะสม
กลับมาสงสัยได้ไปจ่อไมค์ถามคุณอั้มแล้วล่ะค่ะว่า
รักนี้พวกเราเชียร์ค่ะ
เชียร์สุดๆไปเลยค่ะหมอดูก็ทักด้วยนะว่าปีนี้จะได้แต่งงานค่ะ
ใช่ค่ะ ขอให้เป็นจริงนะคะ
ค่ะ